สวัสดีค่ะ ช่องปลายขายฟอร์ดนะคะปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับวันนี้ที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Everest นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจ B นะคะ มาชมกันว่าเจ้าตัวนี้แต่งอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นทางด้านหน้าจะเป็นตัวกระจังหน้า จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะของเจ้าตัว Victor นะคะ ตัวนี้จะเป็นซี่แบบห่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะ ตัวไฟนะคะสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นไฟสีขาวหรือว่าไฟสีส้มนะคะ แต่คันนี้ติดไฟสีขาวมา แล้วก็สัญลักษณ์รูปม้าทางด้านนี้ลูกค้าสามารถ custom สีหรือเลือกสีได้เหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้นะคะไฟ ดับเบิลยู ที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้จะเป็นไฟที่มากับตัวชุดแต่งของ Victor นะ โดยปกติแล้วรถเดิมๆจะไม่ได้มีไฟตัวนี้นะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟ multi reflector นะคะ เป็นไฟ C-clamp แบบนี้เลยดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้ตัวกันชนหน้านะคะ จะเป็นกันชนหน้าที่ custom สีมานะคะ เป็นสีดำขาวแบบนี้เลย ถ้าโดยทั่วไปก็จะเรียกว่าแพนด้านะ เห็นไหม ทางด้านนี้ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Victor อยู่ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้เว้าไฟตัดหมอกมาให้ด้วย แล้วก็เว้าเซ็นเซอร์มาให้ด้วย ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าจะมีปัญหากับตัวเซ็นเซอร์ มาชมตัวซุ้มล้อกัน ตัวซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อที่มากับตัวชุดแต่งของเจ้าตัว Victor เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อที่ไม่ได้เป็นซุ้มล้อแบบแนบไปกับตัวรถนะคะ จะเป็นซุ้มล้อที่ยื่นออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อตัวนี้รับกับตัวล้อได้ดี หรือว่าในอนาคตลูกค้าจะไปแต่งแบบล้อแม็กยางอ่ะ ตัวนี้มันก็จะเข้ามากๆเลย มันจะทำให้รถดูเท่ขึ้นมากๆ ตัวแม็กยางนะคะ จะเป็นยางยี่ห้อ Goodyear นะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ตัวแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กแบบสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลย มาชมด้านข้างกัน ตัวด้านข้างนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการ wrap ครึ่งคันนะคะ แบบนี้เลย เป็นเจ้าแพนด้าเลยนะ wrap จนถึงแบบด้านบนเลยเห็นไหม นี่ มาชมด้านในรถกัน ตัวด้านในรถนะคะ ตัว Everest Sport นะคะ ของเขาก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-pass นะคะ หน้าจอหลังคนขับก็จะขนาด แปด นิ้วนะ แล้วก็ตัวหน้าจอของตัวจอกลางนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวบวกแพ็กเกจก็จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็ตัวนี้สามารถดู จี พี เอส ผ่านทางจอได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายมาให้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ มาชมห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ ตัวห้องโดยสารด้านหลังนะคะ สามารถปรับแอร์ได้จากทางด้านหลังนะคะ แล้วก็อุณหภูมิเขาก็จะอิงจากทางด้านคนขับนะคะ สามารถปรับแรงลมได้ แล้วก็แอร์ถึงตอนสามเลย นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ก็จะเป็น AdBlue แล้ว ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเวลาเปิดตัวฝาท้ายนะคะ ก็จะสามารถเปิดได้ทั้งหมด สาม วิธีนะ ก็วิธีแรกนี่ ระหว่างตัว R กับตัว E นะคะ ก็จะมีปุ่มนุ่มๆ อ๋อ แต่อันนี้เราไม่ได้สตาร์ทรถไว้มันก็จะไม่ขึ้น แล้วก็สามารถกดได้จากทางรีโมทนะคะ แล้วก็สามารถกดได้จากทางฝั่งคนขับ แล้วก็ตัวกันชนท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายของยี่ห้อ Victor อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวท่อของเขา ตัวท่อคู่เลขแปดนะคะ จะมีท่อจริงหนึ่งอัน แล้วก็ท่อหลอกอีกหนึ่งอัน ตอนนี้ลูกค้าสามารถทำเป็นสีดำเงาได้ หรืออยากได้เป็นสีเงินให้มันตัดกันก็ได้ แต่ลูกค้าบางท่านก็ชอบเป็นสีดำเงาแบบนี้ นี่แบบนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ตัว Everest นะคะ หรือว่าอยากแต่งหล่อแบบนี้สามารถทักหาปายได้เลยนะคะ ที่ช่องทางไลน์ที่ปายให้ไว้ด้านล่าง หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ